พอแล้วมั้งนั่นน่ะ ไม่ต้องขึ้นไปถึงนู่นหรอกเนี่ยก้อนหิน โอ้ชนโต๊ะเขา
ยกแทนรถ ลูกอีกกระเด็นไปนู่นเลยอ่ะดูดิ นี่ไงเครื่องปั่นไฟไง
อะไรหล่นพ่อเอก เอา หล่นไปในไอ้ร่องนู้นเลยเหรอ
พี่เอกต้องเอาลงเยอะเลยพี่เอกเดี๋ยวต่อตรงนี้ข้าวสารมันอยู่ข้างใน
ถอยใหม่เข้านี่เข้านี่
เดี๋ยว กระเป๋าว่าไม่ใช่ละหมด ข้างบนน่ะน่าจะใช่ อะไรต้องเดินทางนะ ดำมันนี่ ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนเลย มาเอาเอวเข้ามาแบก เอวเข้ามาแบกเลยไปเดียว แข็งแรงดี อ่ะเออตรงไหน
ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเนี่ย
ไม่ไอ้นั่นมันเปิดตอนเครื่องไงมันแทรกกัน
นัก
มันต้องปิดเครื่องเลย
เอายาง ปูให้ เอานี่เข้าก่อน เดี๋ยวขานี่เข้าก่อนพี่เอ็ม
เดี๋ยวขอรถเข้าอีกคันนึงนะครับ
นาย อ๋อ
อันนี้ตั้งกินเลย
เอาได้
มีอะไรบ้าง
ไม่
มา มีใครบอกไหม ฮะทำไมคนมาเยอะแยะเลยใส่เสื้อแดงขาวแดงขาวเนี่ยรู้ไหมครับมาว่ามาจากไหนกัน ไม่รู้นะครับ พวกเรานะครับชาวชมรมคนไทย 49 นะครับ จากต้นพ่วงก็คืออยู่แถวชลบุรีนะครับ ที่นี่จังหวัดอะไร จังหวัดเพชรบุรีดีเหมือนกันนะลงท้ายด้วยรีเหมือนกันชลบุรีกับเพชรบุรี ไม่ไกลนะครับ ซึ่ง ทีมงานนะครับของชมรมเองนะครับได้มีการมา สำรวจแล้วก็ กลับไปนะครับ สรุปร่วมกันว่า เราจะให้ มีการมอบนะครับ ของให้กับโรงเรียนนะครับแล้วก็ให้กับเด็กๆนะครับหรือน้องๆเนี่ยทุกคนนะครับที่โรงเรียนพุเข็มแห่งนี้นะครับในปีเป็นการทำกิจกรรมนะครับมาเป็นครั้งที่ 16 ของชมรมคนไทยนะครับเป็นครั้งที่ 16 ซึ่งเราได้หยุดไปเป็นบางช่วงนะครับรู้สึกจะปีหนึ่งนะครับที่สถานการณ์โควิด -19 ระบาดนะครับก็เขาไม่ให้จัดกิจกรรมอะไรเราก็ไม่ได้ทำตรงนี้แต่มาปีนี้เนี่ยนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับในการที่มา มอบให้กับโรงเรียนเพราะนั้นวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันสำคัญเป็นวันหยุดนะครับแล้วก็ทุกคน คิดว่าเรามีแม่กันทุกคนเนาะ นะครับเรามีแม่กันทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวัน ที่น่าจะดีใจนะครับทั้งในเรื่องของการที่ เราได้หยุดโรงเรียนได้หยุดนะน้องๆอาจจะต้องมาในวันนี้กันเราก็มาเช่นเดียวกันนะครับมาทำกิจกรรม มอบ สิ่งของมอบทุนการศึกษา อะไรต่างๆนะครับให้กับ น้องๆเพราะฉะนั้นในช่วงเช้านะครับซึ่งวันนี้เราเดินทางมาก็ไม่มีฝนนะครับมามีฝนที่นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าชุ่มฉ่ำเย็นดีนะครับ ที่นี่มีแค่ถึงอนุบาลถึงป.6 เท่านั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น น้องๆก็อยู่ในวัยประถมนะครับ ซึ่ง วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยนะครับของชมรมคนไทยเนี่ยเราตั้งขึ้นเพื่อว่า เรา ให้โอกาสนะครับกับ ผู้ที่ มีโอกาสน้อยนะครับหรือด้อยโอกาสต่างๆนะครับในพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็น พื้นที่ทุรกันดารนะครับที่การเข้าถึงต่างๆเนี่ยยากไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานรัฐก็ดีนะครับสำนักงานประถมศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่เราเป็นประชาชนเป็นเอกชน นะครับที่ มีกำลังของชาติในอนาคตอย่างน้องๆเนี่ยทุกคนนะครับได้มีโอกาสเติบโต นะครับ ทัดเทียม ให้ได้กับเท่ากับคนในเมืองมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ จะเห็นว่ามีสิ่งของนะครับที่อาจจะเป็นทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ที่จะทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่ให้กับโรงเรียนนะครับ จัดการให้กับน้องๆนักเรียนนะครับส่วน อุปกรณ์ เมื่อเรามี อะไรมีสิ่งของที่จะมาปรุงอาหารเราก็จะมีหม้อหุงข้าวมีพัดลมมีอะไรก็ตามที่กองไว้เนี่ยนะครับลองดูรายการดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับส่วน เครื่องเขียนแบบเรียนก็มีนะครับตุ๊กตาต่างๆนะครับชุด นะเพราะฉะนั้น วันนี้ดีใจไหมครับ วันนี้นอกจากจะได้สิ่งได้อิ่มด้วยวันนี้นะครับเดี๋ยวได้พาขนมกลับไปบ้านนะครับ ได้กินที่นี่ด้วยได้พากลับไปบ้านด้วย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ หลังจากนี้ เราพร้อมหรือยังพร้อมที่จะรับแจกของหรือยัง อ้าวแล้วถ้าเขาแจกให้มาเยอะๆจะเอาอะไรใส่ มีอะไรใส่ยัง ยังเลย โอ้โหใส่สองกระเป๋าพอไหมเนี่ย ฮะ นี่ พอไหมถุงใบเท่านี้ อ้าวพอเดี๋ยว เดี๋ยวจะมีการแจก ให้ แจกก่อนเลยคนละใบคนละใบ คนละใบเลยนะครับดูที่มันกว้างใหญ่ไหม เอาละเดี๋ยวใส่ให้เต็มนะ มีไหมมีเพื่อนไม่มาไหมวันนี้ นะมีเพื่อนไม่มาไหมครับ มีไหมครับ มีใครไม่มาบ้าง หยุดเรียนหรือว่าป่วย หรือว่าอาจจะไม่ทราบ เอาไม่เป็นไรนะครับคนที่ไม่ได้มาเดี๋ยวให้คุณครูเขาจัดการให้หลังจากนี้นะครับทุกคนต้องได้เหมือนกันหมด โอเคครับก็เดี๋ยวไว้ให้อาจารย์คุณครูจัดการให้กับคนที่ไม่ได้มาด้วยแล้วกันนะครับเราถือว่าเราให้ทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะเล่นเกมเดี๋ยวเราจะมีเล่นเกมนะครับเดี๋ยวลุงธนพัฒน์จะ พาพวกเราเล่นเกมแต่ก่อนที่จะเล่นเกมเดี๋ยวเราแจก ขนมกันก่อนเพราะถ้าไม่มีขนมรู้สึกมันไม่มีใจอยากจะเล่นเกมเลยใช่ไหม ไหนส่วนที่จะแจก เดี๋ยวเราจัดการใครที่จะแจกขนมเชิญเลยครับเชิญเลยชมรมคนไทยใครที่จะแจกขนมน้องๆนะครับ นั่งให้เป็นแถวนั่งให้เป็นแถว นั่งให้เป็นแถว แถวให้ตรงแถวให้ตรง นะครับนั่งให้เป็นแถวนั่งให้เป็นแถวนะครับเดี๋ยวเราจะแจก เดี๋ยวเราจะให้ลุกขึ้น โอเค อ๋อนี่มีชื่อเลยอ๋อ โอเค โอเค